พี่
ครับ
เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวหนึ่งจาน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับเดี๋ยวผมเอาไปเสิร์ฟให้
กลิ่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวแกสกปรกขนาดเนี้ยใครอนุญาตให้แกเข้ามากินในร้าน เฮ้ย ฉันคุยกับแกอยู่นะเว้ยหูหนวกแล้วไง พี่คะ พี่
เออครับครับมาแล้วครับ นี่ครับกะเพราที่สั่ง
พี่ใครอนุญาตให้มันเข้ามา ตัวก็สกปรกเหม็นก็เหม็น
ผมเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาเองครับ เขาอ่ะเป็นคนที่น่าสงสารมากเขาต้องหาเงินเลี้ยงดูตัวเองทั้งๆที่เขามีมือแค่ข้างเดียว
ไม่ได้ค่ะยังไงพี่ก็ต้องไล่มันออกไป หนูเห็นมันแล้วอะรู้สึกขัดหูขัดตาขยะแขยงกินข้าวไม่ลง ไม่งั้นอะค่ามือนี้หนูก็จะไม่จ่าย
คุณกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ออกไป เดี๋ยวค่าเข้าของคุณอ่ะผมช่วยจ่ายเอง
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณก็ดูตัวเขาสิมอมแมมซะขนาดนั้นน่ะกลิ่นตัวก็แรง มันทำให้ฉันทานข้าวไม่ลงหรอกนะ
สิ่งสกปรกในตัวเขา สามารถล้างออกได้ แต่จิตใจอันสกปรกของคุณมันไม่สามารถล้างออกได้ ผมอยากให้คุณจำไว้นะ เป็นคน อย่าแบ่งชนชั้น อย่าคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่า และคุณ ก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกคนอื่นเขา เชิญคุณออกไป พี่ครับ พี่ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ต่อไป พี่มาทานข้าวที่ร้านอาหารร้านนี้ได้เลยนะครับส่วนค่าอาหารเดี๋ยวผมจะเป็นคนจ่ายให้เอง
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อพี่ไม่ต้องเกรงใจผมนะครับไม่ต้องเกรงใจ เงินนี้ พี่ก็รับมาไว้นะครับ
ผมรับไว้ไม่ได้ครับ
พี่ไม่ต้องเกรงใจครับรับไว้เถอะครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ครับ
ครับ
จ่ายตังค์ครับ
เอ้าพี่ ทำไมจ่ายเยอะขนาดนั้นนะครับค่าอาหารไม่กี่บาทเอง
ผมจ่ายให้กับ ความใจดี มีน้ำใจของคุณ อ๋อ ยังมีเรื่องหนึ่ง ต่อไป ถ้าพี่เขามาทานข้าวที่ร้านพี่ ค่าอาหารของพี่เขา เดี๋ยวผมจะเป็นคนมาจ่ายให้เองนะครับ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ พี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ
ขอบคุณครับ